สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอาการป่วยของแม่ย่าเนาะค่ะ ซึ่งมีเอ่อพี่ๆเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะค่ะว่าอาการป่วยแม่ย่าเป็นจั่งใดแหน่ นัทก็เลยสิมาอัปเดตให้เอ่อพ่อแม่พี่น้องได้เอ่อฟังเนาะค่ะ ตอนนี้แม่ย่านัทก็ข่าวดีก็คือออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ก็เอ่อน้องชายแฟนเป็นคนรับอาสาดูแลอยู่บ้านน้องชายเนาะค่ะตอนนี้ แต่ว่าเอ่อก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลนั้นก็แม่ย่าก็ได้ทำการเอ่อเฮ็ด ซี ที สแกนเนาะค่ะหมอเฮ็ด ซี ที สแกนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอ่อก็ประมาณสองมื้อก็รู้ผลเนาะค่ะหมอก็โทรมาบอกว่าผลลัพธ์ อ่า จาก ซี ที สแกนเนาะค่ะหมอบอกว่าแม่ย่า มะเร็งกินทั่วปอดแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามะเร็งทั่วปอดแล้วตอนนี้แล้วก็อ่าลามไปส่วนต่างๆของร่างกายแล้วค่ะแล้วก็หมอก็เลยบอกว่า อ่าให้ ทุกคน ทำใจเนาะค่ะให้ทุกคนทำใจ แล้วก็บอกว่าแม่ย่า อาจจะอยู่ได้ประมาณระหว่าง สามเดือนถึงหกเดือนค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะแล้วก็ หมอก็บอกว่าแม่ย่าอาจจะ ไปก่อนสามเดือนก็ได้หมอบอกว่าบอกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งทุกคนก็ช็อกที่รู้ผล ตรวจเนาะค่ะผลสแกนออกมาเนาะค่ะแม่ย่าอาจอยู่ได้นำนัดบ่โดนเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิไปก่อนสามเดือนก็ได้หมอบอกหมอบอกว่าบ่ต้องตกใจ เพราะว่า อ่า มะเร็งนะคะถ้ามัน กินเบิดตอนใดก็คือตอนนั้นนะคะมะเร็ง ซึ่งหมอก็บอกว่าประมาณเอ่อระหว่างสามเดือนถึงหกเดือนค่ะพี่น้องปีหน้านี่แหละค่ะ แล้วก็อาจสิไปก่อนสามเดือนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าแม่ย่าสิเอ่อทนไหวบ่ไหวนะคะพี่น้องแต่ว่าหมอบอกว่า แม่ย่าน่ะ ป่วยแห้งค่ะป่วยหนักแห้งแล้วก็ บ่มีเนื้อบ่มีหนังเลยค่ะพี่น้องมีแต่กระดูกค่ะแม่ย่าตอนนี้คือแบบเนื้อหุ้มกระดูกน้อยเดียวค่ะพี่น้องมีแต่กระดูกอีหลี จ่อยแห้งค่ะพี่น้องแล้วก็ อ่าบ่ค่อยมีแห้งแม่ย่านี่บ่ค่อยมีแห้งเลยบ่มีเรี่ยวบ่มีแรงจ้ะ หมอบอกว่าแม่ย่าป่วยหนัก แต่ว่าอ่านัทก็เลยแบบสงสัยว่าถ้าว่าแม่ย่าอยู่ได้แค่ประมาณสามเดือนหรือว่าหกเดือน บ่เห็นแม่ย่าแบบเจ็บปวดอิหยังแห้งประมาณนี้นะคะนัทแบบบ่อยากเชื่อเนาะค่ะคือแบบว่าบ่บ่อยากเชื่อกับสิ่งที่หมอบอกเนาะค่ะเพราะมันมันมันแบบ มันไวไปนะคะพี่น้อง หมอก็เลยบอกว่า อ่า ตอนเนี้ยเบิ่งร่างกายเบิ่งภายนอกคือเราบ่เจ็บปวดแต่ว่ามะเร็งมันกินข้างในพี่น้องข้างในจ้ะมันเป็นข้างในเพิ่นว่านะคะหมอบอกเนาะค่ะหมอเลยบอกว่า ถ้าถึงเวลา ใกล้ที่เราสิไปนะมันสิเจ็บปวดทรมานแฮงหมอบอกเนาะค่ะ ถ้าถ้าย่าเริ่มเจ็บเริ่มปวดนะคะตอนนั้นก็เขาเจ้าก็สิส่งแคเนาะค่ะมาดูแลแม่ย่าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ทางครอบครัวก็จ้างเนาะค่ะจ้างแค่เนาะค่ะมานั่งเฝ้าแม่ย่า ประมาณวันจันทร์วันอังคารเนี่ยค่ะนั่งเฝ้าสองมื้อเนาะค่ะเบิดมื้อค่ะตั้งแต่เช้าฮอดแลงกึกเนาะค่ะ บัดนี้ก็ หลังจากวันอังคารหลังจากวันจันทร์อังคารก็คือครอบครัวลูกๆเนาะค่ะซอยกันเบิ่งผลัดเปลี่ยนกันนั่งเฝ้าแม่เนาะค่ะคือว่าหมอบอกว่าให้ใช้เวลาอยู่ ใกล้กับแม่ใช้เวลา ให้ ให้มากที่สุดเนาะค่ะให้อยู่กับแม่ให้มากที่สุด ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดก่อนที่สิเสียเราไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ หมอบอกว่าให้ใช้เวลาให้มากที่สุด ซึ่ง มันก็ช็อกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ช็อกอยู่เพราะว่า พอแต่แบบหมอบอกว่าฮู้ มันก็ช็อกอยู่ค่ะเพราะว่า ในเมื่อเรารู้ล่ะค่ะว่าแม่ย่าเลาอยู่ได้บ่เกิน บ่เกินสามเดือนหรือว่าหกเดือนประมาณนี้อาจสิไปก่อนนำหมอมีแล้วหมอก็บอกว่า อาจสิไปก่อนสามเดือนก็ได้มันเฮ็ดให้เราช็อกพี่น้อง เพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิมื้อใดมื้อใดเพียงแต่ว่าหมอบอกว่าถ้าเราเริ่มเจ็บเริ่มปวดนั่นล่ะคือคือสัญญาณบ่งบอกนะคะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันปวดแรงปานใดค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ผอม แล้วอีกอย่างแม่ย่าน่ะก็เป็นแบบอ่า หลงๆลืมๆค่ะพี่น้องเป็นเอ่อ dementia ค่ะพี่น้องจ๋าเลาเป็นแบบหลงๆลืมๆจ้ะ ก็กินยานำค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะแล้วก็แบบบอกไปเรื่อยๆบอกไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะพี่น้องตอนเนี้ยค่ะ ตาเหลือโตนเลาอยู่ เลาก็จำได้แหน่จำบ่ได้แหน่แต่นัดเองเลาก็จำได้แหน่จำบ่ได้แหน่ล่ะตอนนี้เลาก็ บ่ค่อยกินปานใดกินได้อยู่ เลาเห็นหน้าลูกเลาก็สดชื่นอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าภายในอะค่ะพี่ ภายนอกก็เบิ่งสดชื่นอยู่แต่ว่าภายในแต่ว่า เรื่องถามว่าเลาอันนี้ เลาก็ผอมค่ะพี่น้องผอมจ่อยแรงค่ะพี่น้องมื้อนั้นนัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหลือแต่กระดูกค่ะพี่น้องเนื้อนี่หุ้มกระดูกพี่น้องบ่มีเนื้อบ่มีหนังเลยพี่น้องจ๋าบ่ค่อยมีเนื้อมีหนัง หมอบอกว่าแม่ย่านี่ป่วยแรงค่ะพี่น้องป่วยแรง บ่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะพี่น้องคือว่าเลาก็อายุมากแล้วค่ะพี่น้องจ๋า คล้ายๆว่าเลาก็บ่มีเรี่ยวมีแรงสิไปต่อสู้กับโรคเนาะค่ะซึ่งโรคนี้ก็เป็นโรคร้ายเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็หมอก็บอกว่าถึงแม้ว่าแม่ย่าสิบ่เป็นมะเร็งแม่ย่าก็ต้องไปอยู่ดีค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเลาอายุมากแล้วนะคะเลาเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเอาเลาแล้วก็เลามาได้ถึงแค่นี้อีหลีค่ะหมอบอกนะคะพี่น้องจ๋าจั่งใดเลาก็ต้องไปอยู่ดีค่ะพี่น้องเนาะจ้ะถึงแม้สิบ่แม่นถึงแม้ว่าสิบ่เป็นมะเร็งก็ตามเนาะค่ะหมอก็บอกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็แฟนนัดก็ไปเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะไปนอนเฝ้าจนจนว่าแฟนนัดติดโควิดค่ะพี่น้องจ้านัดก็แยกที่นอนกับแฟนค่ะพี่น้องก็แยกกันนอนจ้ะก็แฟนก็ติดโควิด จากแม่ย่านะคะพี่น้องก็เป็น มาได้ตอนนี้ก็แปดมื้อค่ะพี่น้องจ้าแปดมื้อก็แยกกันนอนค่ะพี่น้องจ้าก็ ที่นัด โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ล่ะค่ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้บอกผู้ใดเนาะค่ะนัดก็แค่โพสต์ซื่อๆนัดเองนัดก็ตรวจเนาะค่ะนัดก็บ่ติดเนาะค่ะนัดบ่ติดโควิดเพราะว่านัดกินขิงลัดนะคะ พอแต่นัดหูปุ๊บว่าแฟนนัดติดโควิดหรือว่าแม่ย่าติดโควิดนัดก็ เริ่มจะเริ่มกินสมุนไพรนะคะนัดเพราะว่านัดรู้ว่าแม่ย่าก็ติดโควิดมาแล้วเนาะค่ะแล้วนัดก็ย้านแฟนติดเพราะว่าแฟนไปนอนเฝ้า นัดก็เลยพยายามกินขิงข่าตะไคร้สมุนไพรนะคะหัวหอมสินัดกินลัดไปเลยค่ะพี่น้องจ้าเตรียมตัวไว้เลยนัดเพราะว่านัดย้านแฟนนัดติดและผลสุดท้ายแฟนนัดก็ติดอีหลีค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้ก็เป็นได้แปดมื้อแล้วค่ะก็ใกล้จะสิบมื้อแล้วเนาะค่ะก็อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะตอนนั้นก็เป็นหนักอยู่ค่ะแฟนเป็นหนักอยู่ตอนติดโควิดเป็นหนักหายใจบ่ออกเนาะค่ะแล้วก็ไอน้ำค่ะไอหนักแห้งแฟนเนาะค่ะแต่ว่านัดพยายามแบบว่าเอาสมุนไพรให้เพิ่นกินเพิ่นหยังเพิ่นก็บ่ยอมกินนะคะเพราะว่าฝรั่งเนาะค่ะบ่คือบ้านเฮา เพิ่นอันบ่ได้อันนี้เนาะค่ะก็กินแต่เอ่อยาเล็มซิปนะคะที่นัดเคยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะแล้วก็ เอ่อยาพารานะคะพี่น้องกินแบบแบบนั้นนะคะแล้วก็นัดก็ต้มน้ำขิงเอามาให้เพิ่นสูดดมน้ำค่ะต้มสมุนไพรเพิ่นบ่กินแต่ว่านัดเอามาให้เพิ่นสูด <laughs> นะคะพี่น้องจ๋าก็พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางนะคะ อ่าแต่ว่าก็แยกกันนอนค่ะพี่น้องคนละห้องเนาะค่ะนัดก็นอนอยู่ห้องนั่งเล่นนอนโซฟา <laughs> แล้วก็ให้แฟนนอนในห้องนอนค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกก็นอนห้องลูกก็บ่ให้เข้าใกล้แฟนเนาะค่ะก็พยายามแบบ อ่าหลีกเลี่ยงเนาะค่ะเพราะว่าโควิดถ้าติดมันก็ยากเนาะค่ะพี่น้องจ้าใส่สิกระทบเรื่องงานอีกบ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกจ้ะพี่น้องเนาะค่ะก็นะคะอยากจะบอกว่าถ้านัดไปบ่ทั่วถึงเนาะค่ะนัดไปช้าตอบคอมเมนต์ช้าจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเพราะว่านัดยากอีหลีเนาะค่ะยากนำแม่ย่าแต่ว่านัดก็พยายามไปให้ไวที่สุดจังไดนัดก็ไปคือเก่าเนาะค่ะถึงแม้ว่าสิยากส่ำใดนัดก็ ไปเบิ่งให้คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะแต่ว่าน่าจะจะบอกให้เพื่อนๆทราบว่านัดอาจสิไปช้าแน่จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าไปแน่นอนแต่ว่าอาจสิไปช้าเนาะค่ะคอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้าแน่เร็วแน่เนาะค่ะก็แล้วแต่ว่านัดสิว่างตอนใดนัดสิอ่ายากตอนใดหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จังไดนะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ ถามเขามาเนาะค่ะเกี่ยวกับจุดธูปสมุดดอกกลางแจ้งก็ถ้านัดมีเวลาเนาะค่ะนัดก็จะมาตอบคำถามอีกเนาะค่ะซึ่งเพื่อนๆก็ ถามกันเขามาหลายเช่นกันเนาะค่ะนัดก็ยังบ่ทันได้มีเวลาตอบเนาะค่ะแต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าอยากรู้คำอ่านขอขมากรรมก็ติดตามนัดใน เฟซบุ๊ก เนาะค่ะตามนัดไปที่ เฟซบุ๊ก นัดก็พิมพ์ไว้ในหน้าเฟซเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ที่ต้องการคำกล่าวขอขมากรรมก็ไปติดตามนัดใน Facebook ได้เนาะค่ะ นัดพิมพ์ไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ซึ่งมี เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ถามนัดเนาะค่ะใน YouTube แล้ว เอฟ ซี ก็ได้แวะเข้าไปทักนัดใน Facebook นำค่ะนัดก็พิมพ์ไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ จากนั้นก็เข้าไปไปเบิ่งเนาะค่ะใน Facebook ได้เนาะค่ะ เพราะว่านัดก็เฮ็ดคลิปไว้แล้ว แต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบว่าพิมพ์บ่ทัน พิมพ์ตามบ่ทัน อ่านตามบ่ทัน อยากจะแบบเขียนตามแบบว่าอ่าบ่ต้องแบบว่าเป็นคลิป ก็เข้าไปติดตามนัดใน Facebook ได้เด้อค่ะ แล้วก็นัดก็อยากจะกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งบุรีรัมย์เนาะค่ะ แล้วก็ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วประเทศเนาะค่ะ เอฟ ซี ทั้ง Facebook แล้วก็ใน YouTube เนาะค่ะ พี่น้องจ้าขอบคุณมิตรภาพที่ดีเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจนัดจนตอนนี้ก็มีคนมาติดตามนัด แปดพัน Subscribe แล้วค่ะพี่น้องจ้า ถ้าเกิดว่าครบ เก้าพัน แล้วนัดจังสิมาแนะนำตัวเนาะค่ะว่านัดเป็นผู้ใดมาจากไสหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้แนะนำตัวโดนละค่ะพี่น้องบางคนอาจจะบ่ฮู้จักว่านัดเป็นผู้ใดมาจากไสเนาะค่ะพี่น้องจ้าจะได้นะก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะจะได้ก็รักษาสุขภาพกันแน่เด้อค่ะ ค่ะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงจ้าสำหรับมื้อนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ